จัดไปครับสำหรับท่านที่มีกล่องไฟ API นะครับ ที่สำหรับใส่ KLX สองสามศูนย์ นะครับ อ่า ที่เป็นเวอร์ชัน เก้าจุดหนึ่ง นะครับ เก้าจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ ตัวนี้จะสามารถจูนบลูทูธได้นะครับ นี่ครับ เรามาดูขั้นตอนกันนะครับ นี่ครับ นี่ครับ โดยช่างอ้าย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า ตอนแรกปิด ปิด ปิดออกหมดเลย อ่า ตอนนี้เราจะนี่ครับ เริ่มจากเปิดเปิดโทรศัพท์นะครับ
ต้อง Android
Android นะครับ นี่ครับ เปิดมาเข้าไปที่ Play Store นี่ครับ
นี่มันก็เด้งอ่ะ
นี่ครับ แล้วก็ค้นหา ค้นหา API Tech นะครับ นี่ครับ
พิมพ์ เอ พี ไอ Tech
อ่า API Tech กดเข้าไปเลยนะครับ กดเข้าไปแล้วก็ นี่ครับ เลื่อนดูครับ
เข้านี่
หา นี่ครับ ตัวนี้นะครับ อ่า เข้าเลย อ่า เข้ามาตรงนี้นะครับ ตรง อ่า เปิดแอปนี่ครับ เราก็จะเจอแบบนี้นะครับ ทำตามเลยนะครับ
เอ็มติดตั้งเลยนี่
นี่ครับ พอติดตั้งเสร็จนะครับ มันก็จะหา password นะครับ อ่ะ
ติดตั้งโหลดแล้วอ่ะเออ
พอติดตั้งเสร็จแล้วอ่า ติดตั้งเสร็จปุ๊บ อ่า ออกเลย ออกไปหน้าบุเลย อ่า แล้วก็หาดูครับที่เราโหลดเมื่อกี้นะครับ นี่ครับ อ่า เปิดเลย กดเลย
เดี๋ยวนักเข้ากันกัน
กดเข้าก่อน กดเข้าก่อน อ่า ตอนนี้ปั๊บปั๊บ อ่า ดึงเอาลงนี่ดึงดึงลงมานะครับ
จะเป็นหน้านี่
อ่า บลูทูธ ต่อบลูทูธ ปิดเปิดบลูทูธ มึงออกอันอื่นแล้วกะ อ่า ปิดบลูทูธ แล้วก็เปิด
เปิดที่กุญแจ
นี่ครับ ค้นหานะครับ เปิดสวิตช์ครับ นี่ครับ password มันจะอยู่ตรงข้างๆนี่นะครับ อ่ะ
นี่โทรมาเลยจำจับคู่อยู่
อ่ะ
นะ
อะไรนะ
หลังนี่เหรอ
หนึ่งแปด
ห้าศูนย์หนึ่งสี่
ห้าศูนย์หนึ่งสี่
อืม
อ่ะกดเลย แป๊บเข้าไปแล้วนะครับ รหัสนี่หนึ่งห้าเฮ้ย นี่ฮะนะ บัง บังเงาอ่ะ เออเนี่ย
นี่
ห้าเจ็ดเจ็ด
ห้าเจ็ดเจ็ดแปดห้าเจ็ดเจ็ดสามมันจะอยู่ท้ายของรหัสนี่
เออห้าเจ็ดเจ็ดสาม เอารหัสสี่ตัวนะครับ
เจ็ดสามจับคู่
อ่าจะเสร็จเอาออกเลยจะเสร็จเรียบร้อยเรียบร้อย
จับคู่ละขึ้นละ
เรียบร้อย แล้วออกไปแล้วก็เข้านี่เหมือนกัน เออ
เท่านี้
อ่า เข้าตัวนี้แล้วก็ เออนั่นแหละ อ่า ใส่นี่เหมือนกัน เปิดบลูทูธ เปิดบลูทูธล่ะ
ไม่ได้เหรอ กำลัง connect อยู่เหรอนี่เหรอรอโหลดอยู่เหรอ
นี่ครับมาแล้วครับ แป้งนี่ครับ เข้ามาเรียบร้อยครับท่านสามารถเลือกเนี่ยนะครับ จะออกคงออกทริปครับดูครับโหมดระบบการทำงานครับ เนี่ยกลับด้วยกัน นี่ครับสตาร์ทเครื่องนะครับ นี่ครับวัดลงวัดรอบก็จะขึ้นนะครับ นี่ครับ แบตเตอรี่ครับอะไรต่างๆก็จะขึ้นไป ตามนี้เลยนะครับ โอเคครับออก บอกถ้าท่านต้องการ นี่ครับ ออกทริปครับ ก็จะมีมาตรวัดต่างๆนะครับ มาให้หมดเลยนะครับ อ่าเราต้องการดูระบบเครื่องอะไรมีปัญหากดตัวนี้ครับ มันก็จะบอกการทำงานของเครื่องยนต์นะครับตัวไหนมีปัญหามันก็จะโชว์ครับ อ่าเด็ดจุดครับนี่ครับต้องการนี่ต้องการปรับค่าต้องการจูน ปุ๊บ นี่ครับต้องการเพิ่มองศาจุดระเบิดนะครับ ตัวนี้ หน้าตารางไฟนะครับท่านสามารถนี่ครับใส่ตัวเลขได้เลยนะครับ หน้าน้ำมันนะครับ แล้วก็อะไรต่างๆอีกเยอะแยะมากมายนะครับอันนี้ครับหมดหนึ่งครับดูได้นะครับ ตอนนี้ นี่ครับ สีแดงนะสีแดง จะเป็นโหมดสองอยู่นะครับ กดโหมดหนึ่งนี่ครับ โหมดสองอย่าไปจูนผิดหน้านะครับเดี๋ยวมันไม่เข้า เอาหลักๆก่อนนะครับ
ครับ
นี่ครับ เวลาไปออกทริปครับจอดรถทิ้งไว้ครับ การขโมยครับนี่ครับ กดเลยครับ ห้าสี่สามสองหนึ่ง เรียบร้อยครับ เปิดการทำงานสตาร์ทไม่ติดนะครับ นี่ครับเราต้องเปิดตัวนี้ กดจึ๊บนี่ครับ เฮ้นี่ครับต้องให้มันเป็นสีเขียวก่อนนะครับโอ้ ต้องให้มันเป็นสีเขียวก่อนนะครับ เอาเขียวกดกดเลยครับ สตาร์ทติดเลยนะครับ นี่ครับการทำงานคร่าวๆก็ประมาณนี้ครับ โอเคครับจะเจอกันในคลิปต่อไปครับ KLX สองสามศูนย์ครับหรือว่ากล่อง เก้าจุดหนึ่งจุดหนึ่ง ครับ สามารถปรับจูนบลูทูธได้ครับผม